สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูนครับ เอสกีโม ให้ดูบรรยากาศห้องพักนะ ห้องพักจะเป็นเหมือนโดมนะครับ นี่ครับ ห้องพักสวยมาก น่าอยู่ครับผม นี่ครับ โดมนี้จะมันมีสองห้องนะครับ ติดกัน ฝั่งละห้อง นี่ครับ มีหลายห้องเลยครับ ข้างในก็มีอีกนะครับ แต่ถ่ายได้แค่ข้างนอก วันนี้เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม นี่นะครับ เมื่อคืนมาตอน 5 ทุ่ม ไม่ได้ถ่ายเลย เก็บไว้เลย สภาพห้องนะครับ อันนี้คือมาพักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็มีตู้เย็น มีทีวี น้ำครับ
तेरे प्यार की चादर से डरदी है मेरी सर्दी। मैं आशिक सीधा
มีน้ำร้อนให้ด้วย
थप्पड़ खा जाता हूँ। आवारगी के होंगे तेरे मेरे चर्चे चर्चे, हर गली में बांटे जाएंगे अपने प्यार के पर्चे, अपने प्यार के पर्चे।
<coughs> สภาพเด็กเมื่อคืนนอนเพิ่งตื่น ตื่นปุ๊บกินปั๊บเลย
हर गली में बांटे जाएंगे अपने
<coughs> มาถึง5 ทุ่มครับเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืน เป็นไงห้องพักสวยไหม ห้องพักสวยไหม เมื่อคืนฝนก็ตกครับ ลุยฝนมา
तेरे नाम से भी शर्माया, कोई लोक लाज ना लागे रे यहाँ। तेरे पास ही मेरा
เนี่ยรังนก
तुझसे मिलना मुश्किल है, तेरी बातों से रहता हूँ मैं हैरान। मैं आशिक सीधा सादा हूँ, फिर भी थप्पड़ खा जाता हूँ। आवारगी के होंगे तेरे मेरे चर्चे चर्चे, हर गली में बांटे जाएंगे
บรรยากาศดี <coughs> ใครผ่านไปผ่านมาก็มีโอกาสมาพักก็มาเลยครับ ที่พักสวยเลยครับ
अपने प्यार के पर्चे, अपने प्यार के पर्चे।